มีน้องคนนึงทักมาหาผมนะครับ บอกว่าพี่ครับรหัสผมโดนแบนมีรหัสให้ผมเล่นไหมครับ รหัสไหนก็ได้ครับ คืออยู่ๆก็ทักมาขอรหัสนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะไปสุ่มรหัสให้น้องเขาแล้วกันก็งบหนึ่งร้อยบาท ถ้าน้องเขาได้ก็ถือว่าน้องเขาดวงดีนะทุกคน สำหรับเว็บที่พี่จะสุ่มนะครับ ก็ชื่อเว็บซูเปอร์โซนนะครับผมมาดูกันว่างบหนึ่งร้อยบาทเราจะได้หรือเปล่านะครับผม มารอบนี้มันต้องมาได้แล้ว เอ้ยเฮ้ยหยุดหยุดเอา ผมได้ท่า เอ เค มังกรครับทุกคน เดี๋ยวเราทักหาแอดมินก่อน ก่อนที่จะเอารหัสให้น้องเขาเดี๋ยวเรามาดูของในรหัสกันก่อน โอ้โห ของเยอะกว่ารหัสผมอีกเนี่ย เก็บไว้เล่นเองได้ปะเนี่ยอย่าหอก โอ้โห มีหมวก F ด้วยทุกคน ผมสุ่มได้ท่า เอ เค มังกรครับ นี่ท่า เอ เค มังกร สุดเกิน เติมไปแค่ร้อยบาทก็ได้แล้วครับทุกคนสำหรับใครที่อยากให้พี่สุ่มให้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม หรือใครที่อยากสุ่มตามก็ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผม